เดี๋ยวเราเข้าช่องแม็กการ์ดเกมนะครับผม ทำ deck profile ฮีโร่ มะนาวแมนกัน ก็สำหรับมะนาวแมน list นี้น่าจะจัดตามแบน list นะครับผมก็เราไปดูใบแรกกันดีกว่า ใบแรกเป็นใบสำคัญนะครับผมเป็น ยอดมนุษย์ เอ้ยไม่ใช่ดิพลังใหม่คอสโมแมนเอต้าเกียร์นะครับผมโดน limit ใส่ได้ใบเดียว เทคก็คือว่าจะบวก power หน้าหลัง หนึ่งหมื่น critical จะบวกหนึ่งต่อจำนวนทรงการ์ดใบนี้แล้วก็เคาน์เตอร์ จะสามารถชุบหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่จากในหลุมได้นะครับผมก็คือเอามา loop ฟาร์มก็ได้หรือเอามาแห่ตีก็ได้ คอคอ transform ก็จะค่อนข้างหนักอยู่ก็คือสาม gauge แล้วก็ได้ top สามเข้า soul บันนี้โดนแบนนะใส่ได้ใบเดียว ใบต่อไปนะครับ ตัวฟาร์มสำหรับหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่นะครับ ปาวานเทคปาวานบอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามนำไปสู่กองเข้าสู่ช่อง gauge และ heal หนึ่ง life ถ้าหากว่าเรา transform เป็นยอดมนุษย์ก็คือ transform เป็นใบนี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบนะผมใบนี้เป็นใบฟาร์มชั้นดีนะครับ ใส่ไปสี่ใบเลย อันนี้ใบฟาร์มอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับผม เป็น Cosmo Falcon หมายเลขสองนะครับผม เทคก็คือเมื่อลงสนามเขาสามารถทิ้งหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่หนึ่งใบ เปิดห้า เอาหน่วยพิทักษ์หนึ่งแล้วก็ยอดมนุษย์หนึ่งก็คือเอาอย่างละหนึ่งเนี่ยขึ้นมือได้ครับผมแล้วนำที่เหลือไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับ ก็คือเป็นใบฟาร์มไว้หาของเล่นต่างๆ หรือหาคอสโมแมนก็ได้นะครับ ใส่ไปสองใบ ใบต่อไปใบนี้เป็นใบใหม่นะครับผมเป็น เซคัสฮัสเอ็กเซลนะครับผม skill call cost อันนี้ไม่ต้องจ่าย gauge นะค่อนข้างดีเป็นไซส์ศูนย์ด้วย เอาหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่จากหลุมยัด soul นะครับผมก็ skill ล่างนะครับ เอาใช้ skill ล่างกัน ก็คือถ้าหากว่าเรา transform จะได้ชาร์จ gauge คืนสอง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ จะกันทำลายกันนำกลับขึ้นมือกันใบให้หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ทุกใบนะครับผม ใบนี้ใส่ไปสามใบ ใบต่อไปนะครับผม บี เอฟ Agent Golden Dragoner Jack Knight นะครับ ใส่ไปสองใบ เป็นสามัญฮีโร่เลยก็ว่าได้ มันบอกว่าถ้าแบบถ้าถ้าหากว่าเราสงสัย item อยู่ การ์ดทุกใบจะไม่ถูกทำลายไม่ถูก rest นะครับผม แล้วก็ถ้า flag เป็นฮีโร่ทุกใบจะบวกหมื่นบวกสองคีนะครับ ก็คือจะเอามาเทคบวกหมื่นบวกสองคีแล้วก็กัน rest นั่นเอง ที่จะได้บวกคีให้คอมโมแมนเราจะได้ตีหนักๆครับ ใส่ไปสองใบ ใบต่อไปเป็นใบฟาร์มนะครับผมเป็น Time Slayer Sabika นะครับ ลงมาเปิดสามเอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop ครับใส่ไปสองใบ ต่อมาเป็นใบดูมือคู่แข่งแล้วก็ ยิงเลือดคู่แข่งนะครับผมเป็น ทาโกสุเกะรีบีมันบอกว่าประกาศหนึ่งใบแล้วก็ถ้าที่ประกาศในนั้นนะครับก็คือ จะได้ประกาศเป็น item ไม้ตายหรือ flag หรือ monster ไม้ตายหรือ monster ปกตินะครับผมถ้าหากว่าทายถูก กับที่ประกาศไว้สามใบหรือมากกว่าเราจะได้เป็น อ่า ยิงสองจั่วสองนะผมเราจะได้ยิงสองจั่วสอง ใช่เออใช่เราจะได้ยิงสองจั่วสองครับเป็นใบดูมือแล้วก็ใบยิงเลือดนะครับผมใส่ไปสองใบ อ่าต่อไปเป็นใบยัดให้คอสโมแมนนะครับผมเป็น ผู้ควบคุมอาวุธโบราณแดชใบนี้ครับมีเทคก็คือเป็นเคาน์เตอร์แอค สามารถเลือก item หนึ่งใบจากหนึ่งเลือดเอามันเข้า soul จากในสนามหรือจากบนมือก็ได้นะครับผมสามารถเอามาใช้จากบนมือเนาะถ้าหากว่า call จะโดนร้อยทีจะไปยากนิดหนึ่งใส่ไปสี่ใบเลย หมดแล้วนะครับสำหรับ monster เดี๋ยวเราไปดูเวทมนต์กันดีกว่า ใบแรกครับ แปลงร่างคอสโมแมน skill ใบนี้นะครับผมก็คือสามารถค้นหาคอสโม หาการ์ดที่มีคำว่าคอสโมแมนขึ้นมือได้นะครับ เอ๊ะไม่ใช่สิครับ แปลงร่างคอสโมแมนสามารถนำยอดมนุษย์กาแล็กซี่หนึ่งใบจากในกองขึ้นมือได้นะครับก็คือหาเป็นร่าง เอ็กตาเกียร์ขึ้นมือได้และจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เทคสองก็คือ นำยอดมนุษย์ แล้วก็หน่วยพิทักษ์ที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่าขึ้นมือนะครับผม ก็คือเลือกได้ระหว่างยอดมนุษย์กับหน่วยพิทักษ์นะครับถ้าหากว่ามีคอสโมแล้วก็เอาหน่วยพิทักษ์ขึ้นมือมาฟาร์มได้นะครับผมใส่ไปสี่ใบ ใบต่อไปนะครับเป็นใบค่อนข้างสำคัญเลยก็ว่าได้ Future Card บัดดี้ไฟครับหาบัดดี้ขึ้นมือก็คือหาตัวนี้ขึ้นมือ เราจะใส่ใบ search ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็เพราะว่าบัดดี้เราโดนแบนใส่ได้ใบเดียวเลยจะมีใบ search ค่อนข้างเยอะที่มาช่วย search และอันนี้ถ้าหากว่าหยิบได้จะได้ชาร์จคืนสอง gauge ด้วยใส่ไปสองใบ ใบต่อไปครับยืมจิมโคนมาใส่ ทูดอเอ็กต้านะครับถ้าไล่กันนี้ได้ใน turn เราแล้วเรา transform อยู่ครับเอามาหนึ่ง gauge จั่วสองครับเอามา ฟาน ใส่ไปสองใบ ต่อมาครับผม Buddy Police Order ครับอันนี้ เอาไว้ใช้เวลามีแจ็คแล้วก็เอามาจั่วสองนะครับใช้ในกรณีฟาร์มนะครับผมใส่ไปสองใบ กุญแจแห่งความเที่ยงธรรมคอสโมคีใส่ไปสองใบครับผม อ่าไล่กันนี้ได้เมื่อมีหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ครับจั่วหนึ่งถ้า transform เป็นยอดมนุษย์จั่วอีกหนึ่งครับไปจั่วสองใส่ไปสองใบ
เหนื่อยก็ไม่ได้เหนื่อยก็ไม่ได้ท้อง
คอสโมเชนครับใส่ไปสองใบครับชาร์จสอง gauge แล้วก็สามารถ transform จากหลุมได้ ก็คือถ้าเราไม่มีใบสับ เอาคอสโมจากหลุมขึ้นมือสามารถใช้ใบนี้มา transform ได้นะครับใส่ไปสองใบในกรณีฉุกเฉิน ใบต่อไปนะครับ คอสโมบาเรียความเสียหายทั้ง turn ที่ได้รับจะลดลงเหลือหนึ่งครับผมก็คือเป็นใบลด dam เพื่อที่จะแบบไม่ต้องโดนแบบสามสี่คีย์นะครับจะโดนแค่หนึ่งครับใส่ไปสองใบ เป็นใบกันชั้นดีเลยนะครับ เมื่อคู่เป็นเพียงฝันนะครับ เป็นสามัญเลย สอง gauge ยกเลิกเวทที่ไล่ครับผม เป็นแบบแบบคอสโมเราตีสิบสองคีย์อย่างเงี้ย แล้วเขาไล่เวทเราตัดเวทอย่างเงี้ย มันก็แบบ เอฟ ที เค เลยง่ายๆครับ ใส่ไปสองใบ ใบต่อมานะครับ เป็นใบสำคัญอีกแล้ว สำคัญมากๆด้วย Buddy Option ยัดการ์ดหนึ่งใบบนสนามมาให้ไม่ติด one turn ด้วยนะ ยัดให้คอสโมแมนสี่ใบก็บวกไปเลยสี่คีย์บวกสี่หมื่น ค่อนข้างดีนะครับสำหรับใบนี้นะครับ ยัดไปสี่ใบเลย หายากนิดหน่อย ต่อไปเป็น promo งานแข่งนะครับผม เป็นคอสโมสครับ ยกเลิกการโจมตี แล้วก็การ์ดที่ตีมาหนึ่งใบครับ เราเลือกนะ เราเลือกนะ ก็คือการ์ดใบนั้นอาจจะห้ามลุก สมมติเจอกาโอมาไถมอนเราเงี้ย เราก็จับเลสห้ามลุกได้นะครับผม เป็นใบที่ดีเลยใส่ไปสองใบ ต่อไปเป็น generic โดนแบนนะครับ ฟิสิกาพาเลตใส่หนึ่งใบ ยัตโซบัดดี้ ก็คือสองใบเนี้ย ถ้ามีใบเนี้ยในกอจะใส่ใบนี้ได้แค่ใบเดียว ใส่ไปหนึ่งใบ ต่อไปนะครับผม เป็นใบขับนะครับ เป็น Loyalty เออ อันนี้รู้ๆกันอยู่นะครับผม ส่วนมากมาใช้เทคห้ามพอเกินสามนะครับ เป็นใบขัดขวางการฟาร์มเขาได้ดีมาก ใส่สองใบ ใบต่อไปนะครับ พรแห่งเทพสุริยัน อันนี้ใช้มาในกรณีถ้าเจอไทม์ดราก้อนนะครับ จะเขาจะดึงคอสโมเราแล้วก็ใช้พรเทพแปะไว้นะครับ ใส่ไปสองใบ ใบสุด ใบสุดท้ายแต่ใบท้ายสุดนะครับ อืม เป็นฮาฮีโร่ไทม์นะผม ใส่เทมใส่เทมอยู่ เจ็บหนึ่งเลือด เปิดสาม หนึ่งใบขึ้นมือ สองใบลงเกตนะครับ เป็นใบแบบใบฟาร์มชั้นดีเลยนะครับผม ใบนี้ติดไปสองใบ แล้วก็แฟกร้อนนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีแบบไม่มีคอสโมเล่นจริงๆ หรือว่าแบบเอาไว้แบบเจอ deck ยืนหนาๆอย่างเงี้ย สามารถขึ้นลอสได้ แล้วก็เอาลอสมาไล่หัวไล่ฟาดได้โดยแบบ อ่ามีใบนี้ มีแวนิตี้ยืนข้างอยู่ ใบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นร่างแรกก็ได้นะผม ยืนซ้ายขวาแล้วคอสโมแมนยืนกลางเนี่ยครับ ก็คือแบบจะตีแล้วก็ถอด soul เขาเอาลง drop ได้ เป็นใบเอาไว้แก้เกมนะครับผม ก็ list deck นี้เป็นจัดตาม ban list นะครับผม ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อยากได้ list deck ไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็โอเค ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm about to come. Ah!